ร่เพื่อสนับสนุนครอบครัวตำรวจได้มีอาชีพมีรายได้จุนเจือครอบครัว ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ พระครูสังฆรักษ์วีรวัฒน์วีรวัฒโน หรือพระครูออสวัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่ อาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตล้านนา ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและประกอบพิธีเจิมป้าย เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับสมาชิกกองทุนส่งเสริมอาชีพครอบครัวตำรวจ ประจำจังหวัดแพร่ ซึ่งมีพันตำรวจเอกคมสันพุ่มไพศาลชัย เป็นประธานกองทุนส่งเสริมอาชีพครอบครัวตำรวจแพร่ ตามโครงการธนาคารโคกระบือวัดป่าดาราภิรมย์เชียงใหม่ ได้มอบโคกระบือจำนวน 257 ตัว
สำหรับโคกระบือทั้งหมดนี้นะครับพระครูออส เจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงซึ่งเป็นผู้ไถ่ชีวิตและนำมาส่งมอบให้กับทางโครงการธนาคารโคกระบือของมูลนิธิวัดป่าดาราภิรมย์ก็เพื่อแจกจ่ายให้กับข้าราชการตำรวจนำไปเลี้ยงต่อยอดสร้างรายได้ในอนาคตครับโดยตำรวจที่เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกร่วมโครงการจะนำโคกระบือจากธนาคารที่ได้ไถ่ชีวิตไปเลี้ยงดูซึ่งจะช่วยเหลือแล้วก็ช่วยดูแลให้กับโคกระบือได้มีชีวิตที่ดียังสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของตำรวจให้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ